ครับ
ครับเกษตรกรก็เป็น ประชากรกลุ่มหลักของประเทศนะครับโดยเฉพาะในพี่น้องในต่างจังหวัดนะครับซึ่ง พวกเราทุกคนก็มีความเป็นห่วงเป็นใยโดยเฉพาะ ในการปลูก พืชผลการเกษตรหลายอย่างก็จะมีปัญหาเรื่องราคานะครับที่ขายแล้ว ไม่ดีเท่าที่ควรบวกกับต้นทุนที่สูงขึ้นนะครับซึ่งอันนี้เป็นปัญหาใหญ่ในเกือบทุกๆกลุ่มนะครับ ยกเว้นบางปีที่เราสามารถเราส่งออกได้ดีนะอย่างเช่นปีนี้ก็จะมีทั้งปาล์ม อ้อย ที่ราคาค่อนข้างดีนะครับข้าวก็เริ่มกลับมาดีขึ้นแต่หัวใจสำคัญนอกจากราคาที่ดีขึ้นแล้วเนี่ย ก็คือเรื่องของต้นทุนนะครับเพราะวันนี้ ต้นทุนการผลิตเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นมากครับโดยเฉพาะทั้ง ค่าน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับค่าปุ๋ยครับซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ พรรคพลังประชารัฐมองว่าเป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องเข้ามาดูแลจึงเกิดโครงการที่เราจะ